สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าอีกแล้วเด้อ มื้อนี้ไปซื้อของกับคุณสาจ้ะพี่น้อง ซื้อของเสร็จก็จะไปรับเอมม่า เอมม่าเลิกโรงเรียนบ่ายสามวันเนี้ย วันนี้วันอะไร Torsdag มื้อนี้วันพฤหัส
Onsdag, ja.
อืม มื้อนี้วันพฤหัสจ้ะ เลิกบ่ายสาม มีแฮงมีแฮงอืมขับรถแฮงเลยอุเวซัว <laughs> รู้จักกาแฟ
Jo, det er kaffe, ja.
ยะ
Ja.
กาแฟเฟียดเลยพี่น้องมันเฟียดนะผัวขับรถแฮงอ่ะ มาเข้าร้านนี้ดีกว่า ร้านเลม่าเป็นอ๋อดอกไม้นี่มาแล้ว ตอนนั้นเห็นอยู่ร้านคูบซิบโคนพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่บ่รู้ว่าเท่าไหร่ <laughs> เอาคือเออแล้ววันนี้
ฮะทำไมแม่มาด้วย
อ้าวแม่ไปร้านค้าแม่ก็เลยมานำขึ้นมาติล่ะ
อื
เออ
ม
โอ้เอาถอดออกอึบเออนางได้เยอะบะใส่เข็มขัดค่ะ
ไม่
เอาที่ไหนจังได้
เอ็มบอกย่อ
เออยาจังไหนพี่น้องได้ยินบ่อยมาวันไหน ไม่หายพ่อไม่บัดดีแม่เลย
Hei, mamma. Nei, pappa.
Hei, Emma. Du er ferdig på skolen, ja?
Ja.
Ja.
เอาแม่ดิฮะน่ะ
Jeg skal i, dere må hente meg klokka to i, i morgen.
โอ้ยอ่ะเอา
Fordi jeg er ferdig med leksene.
แม่ดิฮะน่ะว่าดีแล้วติเอ็มมาไม่บัดดีแม่เลย
Mhm.
อือฮะ
Ja.
อัน
Jeg liker ikke å spise krem.
นี่แล้วจ้ะกลับมาถึงบ้านแล้วไปซื้อของกับบ่ได้หยังกะว่าจะซื้อขาแกะพี่น้องโลละแปดสิบเก้ามันลดราคาอาทิตย์ก่อนอาทิตย์นี้ไม่ลด อาทิตย์นี้โลละร้อยแปดสิบเก้าก็เลยบ่เอากะทาเนยทาเนยแล้วกะใส่ปูอืมเฮ็ดเองนั่งเดือเนี่ยเฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดให้คุณสาบ่คุณสาเราเร็วพอหลังจากใส่ปูเสร็จแล้วก็จะใส่มายองเนสแล้วก็กินจากขนมปังนี่ไงขนมปังก็จะเป็นขนมปังอ่าลูฟวันนี้มื้อนี้แม่ไอมาซื้อเสมอลูฟมาเนี่ยขนมปังบ่ค่อยมีอันอันนั้นหลายปานใดสารอาหารหลายปานใดส่วนอันนี้น้ำจิ้มเมียจ้ะผุ่นอุปกรณ์การตีนะ
จ้ะ
คนบอกว่าเอาแนวหนีบคือเพิ่นนั่น
เอมม่ารู้แล้ว
เพิ่นหนีบอัน หนีบหมากอหย่างบ่นี่ใส่อันสำหรับกินคริสต์มาสหมากวอลนัทหมากอย่างไรไหมว่าแม่มาว่า
พี่น้องได้ยินเอมม่าไหม
บ่สันไส้สารซั่นเอมม่ากินอันนี้กินผัดไทยเหลือของมื้อวานนี่
โอเค
เสร็จแล้วใส่เนื้อปู แล้วแล้วก็ใส่มายองเนส มักแซ่บหลายก็ใส่หลายๆสิได้อ้วนมัก อ่าแซ่บหน่อยก็ใส่น้อยๆสิบ่ได้อ้วนนะอืม กินบ่เอมม่า
Nei.
เอมม่าบ่เคยลองแต่ แต่ว่าแม่เอมม่าคิดว่าเอมม่าสิมักแฮงอันนี้พี่น้อง มันเป็นมายองเนสเป็นอาหารฝรั่งนั่นแหละ นั่งกินโชว์ไทยน้อย
Mm.
กด
Nei.
แม่ถามพ่อ
Åh.
Jo.
อืม ปีหนึ่งแม่มาสิกินแค่สองสามเทื่อพี่น้องปูกับจังเสีย
Er det godt?
เวลาได้ซื้อเลยเวลามีคนเอาให้ก็ ให้
Er du helt sikker?
แบบให้ซื้อตั้งใจ ซื้อแล้วมาเฮ็ดกินกับขนมปังสิบอ
Du må ikke lyge.
ไปนั่งกับพ่อแม่เอมาไป
Jeg tror.
กินความแซ่บความมันในกระดองแล้วได้จ้ะบัดเนี้ยอืมอันนี้แหละแซ่บแห้งมัน
Nei, vi ser.
บ้านเฮากับข้าวเหนียวจ้ำ อืม อาเอ็ดก็กินอยู่ในครัวปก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 อยู่
Nei, nei.
ไหนยา
Det er her du ikke skal spise, vet du. Inni her.
อ่าวิตูโฟโฟikke jeg kan bare ta den senere pa. อ่าอันนั้น
Nei, lite, veldig lite mat.
Mm.
Fôrer lite mat inni her nå.
อืม ทาเนย เนยกับเนยแล้วแต่คนหมักนั่นแหละจ้ะว่าบ้านแม่เอมากิน เนยอันนี้ ชอบเนยอันไหนก็ใส่เนยอันนั้น ยูโช ในที่สุดเราก็เห็นไข่แล้วเห็นไหมเนี่ย
Today my dad is gonna eat some crab.
ว้าว
A big crab.
ปวดในที่สุดเราก็ได้ไข่แล้วพี่น้องมีตัวหนึ่งสงสัยช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงมีไข่นะพี่น้องเคยซื้อกับพี่ตีแต่ก่อนนะพี่คนไทยนะมีไข่เกือบทุกตัวเลยพี่น้อง แต่มันจะเป็นช่วงเนาะ ไม่รู้ช่วงไหนต้องไปเสิร์ชเบิ่งคือว่านั่นล่ะ บ่แม่นว่า yes e four ดันแบบว่าไม่ด้วย
Yes, jeg fikk det til.
Yes I fikk det den tin เรียนภาษานอร์เวย์กับลูกก่อน
Ok, det går. Yes.
Yes
I
E
fikk
fikk
det.
det til.
Ja.
Yes I fikk det til.
Ja.
อืมเดี๋ยว ลูกบอกแม่ลูกพี่น้องแม่ว่าภาษานอร์ดบ่ถูก ได้ปะปะ
Jeg
Jeg
skal
skal skal
<laughs>
ภาษานอร์เวย์
til Eller nei, nei, nei.
til
Jeg
Jeg
skal
skal
gå
gå
og
og
bade
ห่วยบอ
Bade
Bade
i
i Molde.
sjøen.
เอา ห่วย มันก็หนาวเลยเนาะ
Nei.
นะ ปวด สากกระเบือล้างแค้นน่ะ <laughs> ข้าถือแต่กล้องไป <laughs> โอ้กับมือข้าถือกล้องเห็นบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวตัวนี้มีใคร บ่เอาเบิด แม่และพี่น้องเคยถามทุกปีลืมทุกปี เนี่ยคุณสาบอกว่าเธอบ่ต้องแกะมันเด้อว่าซั่นมันเป็นตัวผู้เห็นบ่เนี่ย อืม อันนี้เป็นตัวเมียอันใหญ่ๆออกสีส้มๆเหมือนคล้ายๆหัวใจตัวเมียแกะรดมีไข่อยู่คนว่าว่ามันมีไข่ดอกเพื่อมันมีแต่ตัวผู้ไม่ต้องแกะมันไม่มีอะไรไม่มีไข่แต่ว่าแม่มาก็จะแกะกิน เครื่องในแกะกินสมองกินอย่างมันคือกาพี่น้องมันแซ่บ เด้อคุณสากินแล้วกะ คุณเมียสิกินได้บัดทีนี้ เดตัวที่มีไข่นั่นเห็นบ่ มีไข่ อัน ลืมว่าบนฟ้ามันก็มีแต่ละตัวผู้ตัวเมียก็มีข้อดีข้อเสียนะพี่น้องกล้ามโอ้ยกล้ามมันลูกกินเบิดแล้วบ่คือตัวเมีย จะมีไข่ ให้เรากินแต่ก็ไม่ทุกตัวเนาะไข่มันมันแซ่บแต่ว่ากล้ามจะเล็กแต่ตัวผู้ไม่มีไข่แต่ว่ากล้ามใหญ่ได้จากพี่น้องมันก็สลับกันไปเนาะอืม อืมคุณหนาอุ้ยไข่ ไข่ยังเหลือจากคุณสากินไม่หมด สงสัยคุณสารักเมีย ก็เลยเอาไว้ให้เมียไม่ใช่หรอกค่ะเขาแกะไม่เป็น อืม ตัวแม่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย ก็ใหญ่เนาะจักมันอย่างใหญ่เด้อตัวแม่ <laughs> อันนี้ก็ตัวผู้จ้ะ เนี่ย แม่ตัวผู้ นี่ไง นี่แหละ อันนี้แกะ คุณสากินอิ่มแล้วแม่มาแกะว่าอยากเฮ็ดข้าว ข้าวผัดปูอยู่ ไม่รู้จะเป็นข้าวผัดปูหรือจิ้มกับแจ่วนะดูสถานการณ์ก่อน อืม มีแต่เนื้อทั้งนั้นเด้อนี่ตรงใต้กระดองตรงมันอย่างนี้นะแม่ เนี่ยบางคนก็อาจจะลูกกินบ่เป็นพี่น้องเอ็นออยเนี่ยเอาทิม แม่ดาคออยู่ทิมอย่างไหนเนื้อไหลเขากินบ่เป็นเขาว่ามีแตนคล้ายๆคือกระดูกมาซะโอ้ตาย sorry sorry เอานี่ออกก่อน เนี่ย เนื้อทั้งนั้นเลย อืม ส่วนอันนี้ก็ดูดกินเนี่ย อืม เอาทิ้ง อันแนวนี้ปูนี่ก็ซื้อตอนมันลดราคาด้วยเนี่ย เนี่ย ซื้อตอนมันลดราคามีหกอันมั้ง เห็นบ่เนื้อทั้งนั้นด้วยเนี่ย เจ้าเบิ่งไว้เนี่ย อืม น้ำจิ้มนี่ก็ตั้งแต่น้องกุ้งตำไม่ให้ไปเลยน้อง จะเป็นเดือนแล้วมั้ง ยังไม่เสีย อุ้ย เนื้อไหมทักใส่ฝาติบใส่ฝาติบเข่าคนเด้อจะในสูง กินให้เบิ่งก่อนจักอันนะคุณสากินให้แล้ว เบิ่งแล้วล่ะ คุณเมียก็อยากกินให้เบิ่งหุ่นถ้าหลายๆเนยเนาะพี่น้องมันจังแซ่บจังนัวใส่ลงไปเลยจ้ะโอ้ทำไมกิ่งจังเลย ไอ้โต๊ะก็ได้อืมหอมปูหอมปู โอ้ย อันนี้มันอันมีอันติดน้ำจิ้ม จิ้มสามรสจิ้มซีฟู้ดลืมอันนี้มันเนี่ย แม่มากเอาสากกระเบือ โอ้โอ้โอ้ตายตายเสียบเล็บ สากกระเบือล้างแค้นกินเนื้อด้วยจ้าเนี่ยอืมอืมมายองเนสมายองเนสใส่หลายแซ่บหลายคือกันกับน้องชูด้วยจ้าเนี่ยมายองเนสนี่ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยโอ้บ่เป็นเลือดออกแล้วบ่เนาะวันนี้อันถือกล้ามถืออันเขาเรียกอย่างกระดองปูดิครับคุณสากินสามแผ่นอิ่มบอกพระเราอีกแผ่นหนึ่งได้บ่อิ่มแห้งกินปูเพิ่นแกะเมื่อกี้มาหนาเบื่อ <laughs> บ่ค่อยแกะแกะบ่ค่อยเป็นนะฝรั่งหน้าเบื่อมันว่าแล้วก็ว่าแซ่บอีหลีเด้พี่น้องหอมหอมมันมันอะไรอะมันมายองเนสมันก็หอมเนยมันก็หอมเนื้อปูหวานเนื้อปูเนื้อปูใหม่ๆน้ำหวานอืมจากคลิปนี้ก็พอสำเร็จเนาะกินชั่วให้เบิ่งแล้ว คลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่แอมม่าใหม่ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยจ้าทุกผู้ทุกคนที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปแม่แอมม่าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย